ทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน Channel Ioc gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาสุ่มกาชาตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นแบบคลิปสั้นนะอันเนี้ย นะครับ ก็เป็นกาชาแบบนี้นะครับ common มีระดับ common 50,000นะครับ แล้วก็ ระดับ rare ใช้เงินเขียวนะครับ อันนี้ใช้เงินเขียวอยู่นะ120นะครับ ก็คือ 120K นั่นแหละ 120,000นะครับ แล้วก็มีระดับ epic นะครับ เป็นใช้ cash แล้วนะครับ ก็100 cash นะครับ แล้วก็ มีระดับ Legendary นะครับ150 cash นะ ของก็จะมีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็ ถือว่าได้อยู่นะครับ เดี๋ยว จะลองสุ่มดูนะ ผมเดี๋ยวจะสอนเติม cash ด้วยนะ
จัดจัดจัด
พี่เดี๋ยวผมเติม cash ก่อนนะครับ
โอเค
สอนเติม cash นะครับ ตอนนี้ผมมี cash อยู่ 78นะครับ เดี๋ยวผมจะเติม cash เพื่อที่จะสุ่ม Legendary นะครับ นี่ เอ้ย Epic นะครับ นี่เพื่อที่จะสุ่มตู้นี้นะ คลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเติมกันเลยนะกัน โอเคนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ของผมนะ แล้วก็เติมเงินนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่าเติม cash หรือ M Credit นะครับ ก็คือ MC นั่นเองนะครับ MC จะใช้สำหรับ AH นะ เห็นมันก็บอกอยู่ ผมจะเติม cash นะ cash นะครับ แล้วก็เติมเป็นจำนวนเงิน 22 บาทนะครับ อ่ะ 22 นะครับ เพราะว่ามันมีเศษไง เติมเงินนะครับ อ่ะ เลือก True Money Wallet นะครับ ตอนนี้นะครับก็ให้เราแคปรูปนี้ไปนะครับ แล้วก็ไป สแกนใน True Money Wallet นะ ก็นี่นะครับจะโอนไปที่บัญชีนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ จัดเลย นะครับ โอนเงินยืนยันการโอนเงินนะครับ นี่ ปึ๊บ เป็นไงนี่นะครับ โอนเงินสำเร็จนะ บันทึกใบเสร็จไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเค เติมเงินสำเร็จนะครับ ระบบได้จัดส่ง cash เข้า ID ของคุณเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมตรงนี้มันก็มี cash บอกนะครับ นี่ ระดับ cash จำนวน22 cash โอเคพี่เติมแล้วเติมแล้ว
มา
มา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  โอเคครับ เดี๋ยวจะลุ้นเลยนะ ว่าจะได้หรือเปล่า
อย่าเกลือ
โอ้โห ไม่จะได้เกลือหรือเปล่าวะ มันผมเคยสุ่มกาชาเมื่อก่อนอ่ะ โคตรเกลือ
เคยสุ่มละ50อ่ะ ได้หัวไก่
พี่ก็ดวงดีเกิน นี่เนาะ100 cash เนาะ จัดดิ
จัดจัด
เว้ย
มาแล้ว
แล้ว นะครับอันนี้ก็สุ่มของนะ ก็เล่น โอ้โห
เอาพี่ผิด
อ้าว เกลือ
ได้แล้ว
เงินเขียวอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ผมแม่งเกลือไปว่ะ
โอ้ จบแล้ว
เกินไป วันหลังก็ได้วะ งบ20 บาทอ่ะ ครับตอนนี้ก็ หมดแล้วนะครับ
พี่มีแคทอยู่ในตัว43เขียนเนี่ย
ใช่ดิพี่ของผมแค่อยู่ในตัวนั้นก็เกือบ80อ่ะ
เรายังไม่ได้ใส่โค้ดเมื่อวานเลย
มีโค้ดด้วยเหรอ เดี๋ยว
ใช่เดี๋ยวลองอ่ะ
หาฟาร์มตังมาลองไอ้พวกนี้ดีกว่าขี้เกียจอ่ะ มันไม่ค่อยออกหรอกมั้ง เกินไปว่ะ นะครับก็คลิปก็อาจจะมีประมาณนี้นะ
ใส่ไม่ได้อะ
ครับทุกคนก็โคตรเกลือ